กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ NARUTO อีกแล้ว
NARUTO อะไรวะเนี่ย
NARUTO ฉบับออนไลน์ วันนี้เราอยู่กับ
เออมันชื่อ
อะไรนะ
<coughs> เปล่าเปล่าชื่อเกมเต็มๆทุกวันนี้พี่ยังไม่เคยดูเลยว่ามันชื่อเกมเต็มว่าอะไร
<laughs>
รู้แต่ว่า NARUTO อ๋อ
จริง
Shinobi Strike จำได้แล้ว
อ๋อชิ ใส่เป็นโทบิสไตล์อุ้ยมีมีมีโทบิละ
ชิโนบิสไตร์ โอ้โหฝั่งนี้เขาตัวอะไรกันวะเนี่ย
โอ้โห โฮคางิ
โอ้คาเงะหน้าแมว
เฮ้ยทำไมมันต้องให้จัดการกบอ่ะ
เออตัวอะไรวะเนี่ย ไปทางไหนดีวะเนี่ย ไปทางขวาแล้วกันเอ้าเดี๋ยวโถกระโดดไม่ได้
ซันไปยึด เฮ้ย
มาเลย
เฮ้ยไม่ไม่ใช้กระถาไม่ได้เออใช้ได้แล้ว อืม นี่ไอคนนี้โดนลุม
มาครับมาครับดึงเสาเข็มขึ้นมาเออเรียบร้อยเรียบร้อยเลยโซเจอร์
อุ้ย อุ้ย โอ้โหย โอ้โห เฮ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่นด่านนี้ไม่เคยเล่น
เออมา
เอ้ยไม่ด่านอะไรนะ
ครับ เออ
โหมดนี้ไม่เคยเล่น
ช่วยพี่ด้วยเออพี่โดนลุม
อยู่ไหน โอ้โหอยู่ด้านล่างเอง
พี่โดนลุมอยู่
เอาไปกิน
เออพี่โดนลุมจนตายเลย จะมาเอาเสาเราลงแล้วซันกลับมาเร็ว
เอามาเสาลงนั่นอะ
เออเอาลงได้สิ
เอา งู
เอาลงได้ป่าวะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลงไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ ให้ในคนนั้นเดิน
ออกไปเลยเจ้ากบเอื้อ
เฮ้ยไม่ติด
เอื้อช่วยพี่ด้วย เอื้อ ทุกคนไปไหนกันหมด
โอ้ย
วะทำไมมีพี่อยู่คนเดียวในแมปนี้ พี่ก็ยังไม่เห็นซันเลยซันอยู่ตรงไหน
เมื่อกี้เมื่อกี้มันใช้กระถาใส่กบอยู่ ตูมโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันให้ไปยกอะไรอยู่วะเนี่ย
อืม เอ้ยทุกคนไปไหนกันหมด
ฉันยกเสาอยู่
เออ ซันไม่ต้องยกมาช่วยพี่ก่อน
โอเค เฮ้ย อืมอยู่ไหนโอ้พี่แอม
โอ้ย
เฮ้ยช่วยเอาไป
ไม่
กิน
ทำไมตรงที่พี่ยืนอยู่มันไม่มีใครมาอยู่สักคนเลยเนี่ยไม่นะ
อุ้ย โอ้โห กิน เฮ้ยอะไรเนี่ย เออ ตายเลยฆ่าอะไรมาโคตรเก่งอะ
มันเหมือนเราอะต้องเป็นฝ่ายบุก ต้องให้ไป พี่คิดว่าน่าจะให้ปลดเสาเพื่อที่จะให้กบมัน กบมันคลายบาเรียออกจากตัว
มันไม่ได้ทำอะไรเป็น
เนี่ยไม่ทันแล้ว
โอ้ตาย
ตายเลย
อยากได้ตัวละครใหม่
โอ้ไม่ไหวสู้ไม่ได้ ตัวนั้นดาบอย่างเท่
แย้มันโทบิหน้ากากแตก
เป็นโทบุ เป็นโทบู
โอ้ย
มา มันไปไหนกันหมดแล้ว
เนี่ยนะอยู่นู้นอยู่นู้นหนึ่งอยู่ตรงนู้นกำลังขึ้นมาหาซัน เอาไป กินโอ้ย เฮ้ยฟันโดคามุยโอ้ยฟันโดลุมโอ้ย อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยโดนบุกเลยอ่ะช่วยด้วย
เออ
อื
กำลังขึ้นไปพี่กำลังขึ้นไปแล้ว
ม เอาไปกินเออ กระถาปิดชีพ
เออมา ปึ๊บ เอาไปกิน
โอ้ยไม่โดน
เออโดนกระสุนจากกลางอากาศอีกโอ้โห
โอ้ยโดนดูด โอ้ย
เออทำไมมันยังเก่ง
ทีมนี้มันเก่งเกิน
ทีมนี้มันยังโหด ไปนะ
ซุปเปอร์โฮคาเงะ
โอ้โหมันสู้กันกลางอากาศเลยเนี่ย
มันเก่งมันสู้กาอากาศกันนี้อ่ะ มันไม่เหมาะนะเพื่อน
เออ
ตุ้ม ตายละ
ยังไม่ตายมันอยู่นี่ เออ
เฮ้ยมันมีท่าฉลาม จำชื่อท่าฉลามเหรอ
พี่ถ้าพี่มี เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เลส มุกุบะโทบิ
เฮ้ยใครมีมังกรด้วยวะ
เฮ้ยใครมีกำมังกรไม้อ่ะ
อย่างเท่
เฮ้ยเท่จริง ตุ้ม อุ้ย
เออ เออพี่โดนไฟภาษาเออ
เหลือซาคนเดียวนั้นที่ห้ามตาย อุ้ย
เออ เออ
ไม่
พี่ตายซะแล้ว
มาแล้วนี่ด่านยุทธาน
เบสแบทเทิล ไม่ค่อยชอบด่านนี้เลยมันแบบ
มันยังไงนะคือแบบ
มันกระโดดยากอ่ะมันไกล
จริง โอ้โห อะไรมุงมิงอ่ะ ทำไมนี่มุงมิงจัง
เล็บฟุ้งฟิ้งเหรอ
มุงฟิงมุงมิง
วู้มาแล้ว
ซันเพนออฟโนเกีย
พี่ยึดฐานแรกไปยึดฐานอื่นต่อกัน
Now is the time to deliver pain to the world.
ไอ้เพนพูดเลยนะเมื่อกี้
I will administer justice.
มาใครมาตรงนี้โดนกบโดนกบพยายามกันให้หมดอ่ะ มาพี่อยู่ฐานเอ
There you are. All right. Fly away! Too slow! Try again.
อุ้ย อย่างเก่ง
Universal You won't.
อย่าไกลไปแล้วหนึ่ง แต่ฟันเฝ้าฐานนี้ให้
นี่พี่อยู่ฐานเอ
พออยู่ฐานซี
There you are. Too slow.
อุ้ย ฐานซีกำลังโดนบุก
โอเค เออพี่กำลังไปช่วย
โอ้โอ้ยเคน เคนโดนลุมสไตล์เลย เฮ้ยฐานบีกำลังโดน
โอ้โอ้โอ้พี่กระเด็นพี่กระเด็นโอ้ย
อืมฟันมาช่วยเพื่อนเหอะ
เฮ้ยซันฐานซีต้องการด่วน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวฟันช่วยฐานนี้ก่อน
มาช่วยพี่พี่พี่กำลังจะตาย
ฐานนี้โอ้โหโดนบุกโอ้ โอ้ยโอ้ย
มาฐานซีด่วนเลยตอนเนี้ย
โอเคฐานซีต่อไป โอ้ยโอ้ยตาย กันจะไปฐานซีโดนฐานบีเล่นงาน
ยึดฐานบี อืมมาฮะ ยึดฐานซีได้แล้ว
โอ้โหทีมเราโอ
สุดจัด้
ย
สุดจัดประหลัดบองจริง ศัตรูมันไม่เก่ง
โอ้โหสู้กันอย่างมัน มันโอ้ยติดบั๊กเว้ยเว้ย โอ้ย
ชนะครับ
มันโหดจริงนะตอนคนมาอยู่รวมกันกดใช้เดียวคือมัน damage มันเท่าเดิมนะ
Know the power of the Rinnegan.
อืมโอ้ตัวนี้ดาบอย่างเท่
โอ้โห
Looks like a worthy opponent.
โอ้โห ตรงนู้นตรงนู้นกงจักรอย่างที่ อ้าว
ไปฟังไหนดีวะเนี่ย
ผ่านซีก่อนเลย
อ่างั้นซันไปฐานซีเดี๋ยวพี่จะไปฐานบี เฮ้ยซันมันจะไปบุกฐานซีแล้วนะ
ใช่ฟันเห็นอยู่ ฟันดึงเข้ามา อยากบุกใช่ป่ะให้บุก
Nice try. Think again.
โอ้ยโอ้ย ออกไป โอ้โห ตายแล้วจากการแล้วหนึ่งตัว
ยืนเฝ้าฐานอย่างเมามัน <laughs> ไม่มีบทบาทอะไรทั้งสิ้นในเกมนี้ ยืนเฝ้าฐานนานๆเดี๋ยวก็ชนะละ ซันอยู่ฐาน C ใช่ไหม
ใช่
เออน่ะยืนเฝ้าไว้ให้ประหลอดมันขึ้น และให้เพื่อนเรามันไปบุกฐาน A กัน
เมื่อเราลังเก รังแกฝ่ายตรงข้ามแบบ
ทีมเรามันโหด เรากำลังเจอทีมทีมกระจอกอยู่ไง
โอ้โห มี มีบางคนแรงแบบ V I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  อย่างโหด
อืม โอ้ทีมเราแรงโหดโอ้ทีมฝั่งนู้นก็แรงโหดไม่แพ้กันหรอก
โอ้โห มีคนแรงโหดกว่าทีมเราเนี่ยไอ้นะชื่อ
อืม
เลเวลสี่สองอะคนโหด
อืม แปลว่าเล่นโหมดนี้บ่อย เออพี่ว่าโอ้โห
อย่างนี้ต้องไปช่วยแหละ
ดุเดือดเลือดพล่าน โอ้โหดุเดือดเลือดพล่านมาก
Universal Pull!
ๆโอ้ย ดูเดือดเลือดพล่านมาก เออ
หมา
ซันกลับไปเฝ้าฐานซันได้แล้ว
หนีบุกรังแกเด็ก ไปท่านเอจะโดนยึด
เออ ไม่เป็นไรเราได้แค่ฐาน C กับฐาน B แล้วก็มีสิทธิ์ชนะแล้ว
There you are.
เนี่ยซันกลับไปยืนฐานฐาน C ไว้ดิ
โอเค
ฐาน C มันโดนบุกวะน่ะ
จะโดนบุกเหรอ
เออ
โอ้ย
เนี่ยมันปล่อยนกไปหาแล้วน่ะ เออพี่ยืนตรงนี้ไปเดี๋ยวพี่ก็ชนะละ
จะชนะแล้วนะเนี่ย
อืม
ไม่อยากจะโม้ทำไมไม่มีซันทีมนี้ก็แพ้
งั้นก็โมงั้นก็แปลว่าโมละ
<laughs>
โอเคได้ท่าละ อย่างเท่ <laughs> ป้าออกไปป้า ผีมันโง่เชื่อพี่ โด ผีมายืนหันหลัง วิ่งทำไมแล้ว อุ้ย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวทุกคนไม่ต้องกลัวมีพี่อยู่ทุกคนนะอย่ากลัว
ออกไปไม่บิวล่ะ